สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ติดตามจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ของวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ที่สุดเขตแดนสยาม เทศบาลตำบลโพนสานะครับ อยู่เขตอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ เป็นจังหวัดล่าสุดนะครับ ของที่ผมได้ไปเที่ยวพักค้างคืนภาคอีสานครบทุกจังหวัดแล้วครับผม ภาคอีสานครบทุกจังหวัด จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดล่าสุดนะครับ เป็นจังหวัดที่ครบนะครับ เดี๋ยวนี้จะขับรถเลาะแม่น้ำโขงไปถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ค่ำไหนนอนนั่นครับ พักผ่อนนะครับ แม่น้ำโขงครับ ที่เห็นทางนู้นคือสปป.ลาวนะครับ สปป.ลาว ชาวบ้านก็มีการหาปงหาปลา วิถีชีวิตริมน้ำโขงครับ เที่ยวอีสานครบทุกจังหวัดแล้วนะครับ คือเที่ยวนี่ไม่ใช่ว่าแค่ขับรถผ่านนะครับ คือนอนพักค้างคืน มีการพักกินข้าว นอนพักทุกจังหวัดนะครับ นอนพักค้างคืนทุกจังหวัดของภาคอีสานนะครับ ครบนะครับ เมื่อคืนนอนที่หนองคายครับผม ที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับ เก็บตกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปที่หนองบัวลำภู สองจังหวัด คลิปนี้บรรยากาศดีมาก เย็นมากครับ มาเจอช่วงอากาศหนาวฮะ ตอนเช้าช่วงตี 4 นี่ 13 องศาครับ ดูฮะ กลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ยืนอยู่ขณะนี้คือประมาณ 17 องศานะครับ ช่วง 8 โมง 17 องศา บรรยากาศสุดยอดครับ จะขับรถไปทางด้านศรีเชียงใหม่นะครับ ผ่านก็ถึงท่าบ่อนะ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศที่สวยมาฝากครับ ดูฮะ สวยงามมาก อากาศเย็นสบาย ดูแม่น้ำโขง น้ำตรงนี้ใสนะครับ ใสสวยนะครับ ใสสวย ชาวบ้านริมโขงฝั่งเรานะครับ บรรยากาศดีครับผม มีโอกาสก็ขับรถเที่ยวครับผม พักผ่อนสมองนะครับ เมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริง ๆ นะครับ สวยงามจริงฮะ สุดเขตแดนสยาม ล่องน้ำลึก แม่น้ำโขง เทศบาลตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ทริปเก็บตกนะครับ เที่ยวอีสานครบ ทุกจังหวัดของภาคอีสานครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ